สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีม CoSourcing นะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำคู่มือการทำงานสำหรับ Freelance Recruiter เพื่อให้ทุกคนเข้าใจขั้นตอนทำงาน โครงสร้างค่าคอมมิชชั่น และเป้าหมายที่เราตั้งไว้ร่วมกันค่ะ ในบทบาทของ Recruiter จะมีหน้าที่หลัก 4 อย่างจงเทงหันคือการสรรหาผู้สมัคร การสัมภาษณ์รอบแรก การสัมภาษณ์รอบแรก การประสานงานกับลูกค้า และผู้สมัคร และการติดตามผลให้ทุกขั้นตอนราบรื่นค่ะ กระบวนการสรรหาของเราคือ เริ่มจากได้รับ Job Order แล้วจึงสรรหาผู้สมัครนั้นทำ pre-screening แบ่งทันหาเรส่งโปรไฟล์ตัวลิงก์ของเฟียนและประสานงานจนจบกระบวนการ ทั้งหมดนี้เราจะทำงานเป็นทีมและสื่อสารผ่านระบบกลางค่ะ เพื่อให้ทีมเดินหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ เราตั้ง KPI รายสัปดาห์ไว้ คือ อย่างน้อย4ผู้สมัครที่ตรงตำแหน่ง และมีผู้เข้าสัมภาษณ์อย่างน้อย2คนต่อ1ตำแหน่ง พร้อมกับติดตามสถานะอย่างสม่ำเสมอค่ะ ในภาพรวมรายเดือน เราคาดหวังการปิดงาน อย่างน้อย1ตำแหน่ง และมีอัตราการเปลี่ยนจากผู้สมัครเป็นการสัมภาษณ์อยู่ที่ 50% พร้อมอัปเดตสถานะให้ทีมทราบตรงเวลาเสมอค่ะ ค่าคอมมิชชั่นของเราจะเพิ่มขึ้นตามจำนวนงานที่ปิดได้ เช่น 1-3 งานได้ 10% 4-5 งานได้ 12% และ6-5และ 6 งานขึ้นไปได้ 15% เพื่อสร้างแรงจูงใจให้ทุกคนเติบโตไปด้วยกันค่ะ นอกจากค่าคอม it since payments and ตังคอม 0 3 นอกจากค่าคอมเรายังอินเสียงคอมและแต่งหัดต่างค่ะ เช่น โบนัส 500 บาทต่อผู้เข้าสัมภาษณ์ โบนัสรายเดือนและรายไตรมาสตามจำนวนการปิดงานค่ะ หากปิดงานได้ 3 5 5หรือ 8 งานต่อเดือน8ได้กอบได้รับโบนัสเพิ่ม จะได้รับโบนัสเพิ่ม และถ้าในไตรมาสนั้นปิดได้ 10 15 หรือ 20 งานขึ้นไป จะได้รับโบนัสตั้งแต่ 40,000 ถึง 100,000 บาทค่ะ เรามีตัวเลือกในการจ่ายค่าคอม เช่น จ่าย 50% หลังลูกค้าชำระเงิน และอีก 50% หลังผ่านเทมโปหลังพร้อมซิริเทสเตรียม หรือรับเต็มหลังผ่านโปร การจ่ายจะอยู่ในวันที่ 10 ของเดือนถัดไปค่ะ ช่องทางหลักในการสื่อสารคือ WhatsApp ส่วนการจัดการงานจะใช้ Google Sheet หรือ Airtable และใช้ AI Tools ช่วยในการสรรหาให้รวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ มาที่นี้เรายึดมั่นในความโปร่งใสและในภัยหมัมและทำนั้น เช่นห้ามแชร์ข้อมูลผู้สมัครหรือบริษัทจงแจ้งหัด ห้ามเก็บผู้สมัครไว้โดยไม่แจ้ง และต้องตอบกลับทีมตรงเวลาเสมอค่ะ คำถามที่พบบ่อย ทุกคนสามารถทำงานจากที่ไหนก็ได้ มีหรือไม่ มีประสบการณ์ก็สมัครได้ เรามีการเทรนให้เต็มที่ และหน้าที่หลักคือสรรหาและส่งผู้สมัครให้กับลูกค้าค่ะ ในส่วนของ FAQ เกี่ยวกับค่าคอม จ่ายเมื่อไหร่ มีโบนัสอะไรบ้าง มีโบนัสอะไรบ้าง และอัตราค่าคอมที่ชัดเจนในแต่ละเดือนซึ่งจะขึ้นกับจำนวนการปิดงานของแต่ละเดือนค่ะ FAQ สำหรับกระบวนการทำงาน เช่น เป้าหมายรายสัปดาห์ รายเดือน และหน้าที่หลักของ Recruiter ซึ่งเราจะวัดผลกันจากการสรรหา การสัมภาษณ์ และความต่อเนื่องของงานค่ะ สุดท้ายนี้ หากมีคำถามเพิ่มเติมหรืออยากขอคำแนะนำ สามารถติดต่อเราได้ที่ WhatsApp หรืออีเมลของ CEO ได้เลยค่ะ Break Time จงเจงฮัน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ทีม CoSourcing อย่างเป็นทางการค่ะฮงเยจงแทงคันค่ะ